สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการฝึกเลี้ยงสำหรับมือใหม่เซียนใหม่นะครับวันนี้นะครับก็มีนะครับสาระดีๆนะครับมาฝากเซียนใหม่มือใหม่นะครับซึ่งตามผมได้ทำคลิปนะครับลงไปนี่นะครับก็เกี่ยวกับนกที่รู้เพนียดนะครับซึ่งมีน้องใหม่นะครับก็โทรมาถามประมาณอยู่ สองสาม คนนะครับที่บอกว่านกรู้เพนียดนะครับเป็นอย่างไรนะครับเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับสำหรับนกที่รู้เพนียดนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับซึ่งนกรู้เพนียดนี่คือมีหลายวิธีมากนะครับก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะแยกออกเป็นนกป่านะครับกับนกต่อนะครับอ่าอันดับแรกนะครับนกป่านะครับนกตัวที่รู้เพนียดนี่นะครับสาเหตุนะครับสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทำให้นกป่านั้นรู้เพนียดนะครับก็คือนกป่านั้นนะครับเคยนะครับโดนเพนียดนะครับตีนะครับหรือตบพาดนะครับทำให้นกป่านั้นก็คือรู้แล้วทีนี้นะครับว่าเมื่อเราเข้าไปนะครับเห็นแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะโดนตบหรือโดนเพนียดนี่ตีอย่างนี้นะครับซึ่งจะทำให้นกป่านั้นเกิดความระแวงนะครับไม่กล้าเข้านะครับอันนี้คือนกป่าที่รู้เพนียดนะครับจะสังเกตได้ว่านกป่านี่ถ้าเคยโดนตีแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราไปใส่ต้นเดิมเนี่ยมันจะไม่ค่อยกล้าเข้าร่วมนะครับถึงเข้าร่วมปุ๊บนะครับพอเห็นนกเพนียดเราขันขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะบินออกไปอยู่ต้นข้างๆนะครับอันนี้ให้สังเกตเลยว่านกนั้นรู้เพนียดแน่นอน นะครับหรือตัวไหนที่เก๋าเกมหน่อยก็เข้าอยู่ นะครับเข้าอยู่แต่ว่ายืนห่างๆนะครับไม่กระโดด นะครับยืนอยู่ที่เดิมเรียกขันคูอะไรธรรมดาปกติ นะครับอันนี้คือนกป่านะครับที่รู้เพนียด นะครับให้สังเกตแบบนี้เลย นะครับ ส่วนบางท่านว่าเอ๊ะ แล้วนกที่เหยียบยาก นะครับ รู้เพนียดไหม นะครับ นกที่เหยียบยากมันก็มีหลายกรณีนะครับคำว่านกเหยียบยากนี่หมายถึงว่าอาจจะ เราใส่นี่นะครับอาจจะมีกิ่ง นะครับกิ่งนี้เยอะเกินไปนะครับทำให้นกนั้น มีที่กระโดดเต้นเยอะเกินไป นะครับทำให้นกเหยียบยาก นะครับบางตัวก็เต้นไปเต้นมาพอสุดท้ายก็บินออกก็มี นะครับหรือ ปัจจัยอื่นๆอีกก็คือ ท่านอาจจะพรางมาเนี่ยนะครับใบไม้นะนะครับสำคัญผมเคยพูดในคลิปหลายคลิปแล้วนะครับเรื่องใบไม้ นะครับให้เน้นนะครับ ต้นใหญ่ นะครับให้แซมใบเล็ก ขึ้นไป นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าต้นใบเล็กนะครับแซมใบใหญ่ขึ้นไปนะครับอันนี้มีปัญหาแน่นอนก็ทำให้นกนั้นเหยียบยาก นะครับก็คือมันสังเกตแล้วมันผิดปกตินะครับนกก็จะเหยียบยาก นะครับซึ่งต่างจากนกที่รู้เพนียด นะครับอ่ามันเหยียบยากถ้าเกิดเราเปลี่ยนใบไม้มันก็จะเหยียบ นะครับแต่ถ้านกที่รู้เพนียดนกป่านี่ นะครับเคยตกพลาดเคยอะไรแล้วเนี่ย เหยียบยากแน่นอนนะครับไม่เข้าใกล้เลยนะครับอันนี้คืออันดับแรกก็คือนกป่า นะครับก็ให้ท่าน สัง สังเกตดูนะครับ ต่อไปนกต่อ นะครับคำว่านกต่ออย่างเช่นเจ้าเจ้าพุทโธนะครับที่ผมไปตามเนี่ยนะครับแล้วก็หลายๆท่านไปตามเนี่ยนะครับผม ผมสังเกตว่า นกตัวเนี้ยเป็นนกต่อ นะครับที่หลุดมาหรือว่าปล่อยมาอะไรก็แล้วแต่ นะครับจะสังเกตได้ว่านกมันจะเข้าตลอด นะครับ พอไล่แล้วเข้าแล้วไล่แล้วเข้า นะครับซึ่งปกติแล้วถ้านกป่าที่มันรู้พะเนียดนี่คือมันเข้าครั้งเดียวหรือสองครั้งเท่านั้นแหละ ในวันนั้นนะครับมันก็จะไม่เข้าอีกแล้ว นะครับแต่ตัวนี้เข้าตลอด นะครับเข้าตลอดแถมฉลาดด้วย นะครับเล่นแล้วก็ยืนอยู่ที่เดียว นะครับอันนี้คือนกต่อ นะครับนอกจากนั้นก็จะมีนกที่ปล่อยมานะครับคำว่านกปล่อยมาคือนกเฉลย นะครับนกเฉลยที่ต่อได้แล้วเขาไปเลี้ยงแล้วเขาปล่อยมานะครับหรือนกเฉลยหลุดมา อันนี้ก็ทำให้นก รู้เพนียดได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเคยแล้ว นะครับถ้าเป็นโซนนกป่าเนี่ยคือเขาจะไม่เข้าใกล้ นะครับ อันนี้ให้สังเกตเลยนะครับ อ่า ก็เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับ นกที่รู้เพนียด นะครับ ก็คือสรุปก็คือนกป่านะครับ ก็จะ เข้าเข้ากล้าๆบ้างนะครับ เข้าบ้างกลัวๆบ้างกล้าๆบ้าง อันนั้นคือ นกป่านะครับ ที่เคย โดนเพนียดตก แล้วนะครับ แล้วหลุดไปอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้นกนั้นระแวงนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้ นะครับ อันต่อไปก็คือนกต่อ นะครับ หรือ นกที่ปล่อยมาเนี่ยหรือหลุดมาเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าอยู่นะครับ แต่ไม่ กระดุกกระดิกนะครับ ไล่ออกก็เข้าใหม่ ไล่ออกก็เข้าใหม่ อยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นนกที่รู้เพนียด นะครับ แล้วก็นก เฉลยนะครับ ที่เขาปล่อยมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็รู้เพนียด นะครับ ทีนี้นะครับถามว่านกพวกนี้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะ เหยียบเพนียดไหม นะครับ มีครับ แต่ว่าต้องรอ นะครับ ถ้าเป็นนกป่า นะครับ ก็ต้องรอให้เขาลืมนู่นแหละนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อย บางตัวก็เร็วนะครับ บางตัวก็ช้า นะครับ ก็อยู่ที่ นกตัวนั้นแหละนะครับ อยู่ที่ มันได้คู่ไหม มันจับคู่หรือยังนะครับ แล้วมันหลุดไปหรือว่าเรา หรือนกป่าที่มันตกผ้านี่มันมันนานหรือยัง นะครับ อย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์กลับมาเหยียบเพนียดได้เหมือนเดิม แต่จะต้องรอเวลา นะครับ ส่วนนกต่อนี่ก็แล้วแต่ตัวนะครับทีนี้ นะครับ บางตัวก็ ก็เหยียบ นะครับ เหยียบเร็วด้วยสำหรับนกต่อบางตัวที่ หลุดไปแล้วไปอยู่ในป่าอย่างเงี้ย นะครับ แต่บางตัวก็ไม่เหยียบเลยอย่างเงี้ยครับ ต้องรอก็ต้อง อใช้วิธีอื่น นะครับ ในการ ต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับสำหรับนกรู้เพนียดนะครับ หรือท่านใดมีวิธีอื่นๆที่ดีนะครับ ที่สามารถแนะนำ นะครับ น้องๆนะครับ ที่กำลัง หัดเล่นนกใหม่นะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้ว่า มีสาเหตุอื่นอีกไหมนะครับ ที่ทำให้นกนั้น รู้เพนียด นะครับ ส่วนตัวผมก็จะแยกเป็นแค่สองประเภทหลักๆนี่แหละครับ นะก็คือนกป่านะครับ ที่เคยตกพลาดแล้วก็ นกต่อนะครับ ที่เคย หลุดเพนียดมานะครับผมเอาละครับพี่น้อง ก็ถือว่าสาระวันนี้ก็คือนำประสบการณ์นะครับ มาเล่า นะครับ ให้พี่น้องฟังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป นะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ